มันมันตึกมันเตือนนะ
ยังไม่มาเลยมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย แรงมากเลยนะดูกระจกดิ
แล้วรถแล้วรถเราจอดสูงไม่เป็นไรใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเชิญวันนี้ฮันน่าอยู่ที่โรงโรงแรม Novotel หัวหิน
เอ๊ะ
นะคะ วันเดี๋ยวเราจะพาชมห้องนะคะ
ไหนเริ่มเริ่มฝั่งนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
อันนี้คือ อันอันนี้คือเตียงสองชั้นอันนี้คือโต๊ะมีรีโมทแล้วก็อันนี้คือโซฟาอันนี้คือทีวีแล้วก็อันนี้คือเบาะให้นั่งดู แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น
<laughs> ไหนฮันน่ามีเตียงสองชั้นแล้วโชว์สิ
ฮันน่าไม่กล้าขึ้นไปกลัวตกบันไดเลื่อนนะ
ไหนไหนไหนลองปีนเซ
ไม่กล้า ฮันน่าไม่กล้าเลย อ้าช่วยหน่อยสิคะ
มา <laughs>
โม
อ่า
โม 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 นี่นะคะก็ก็เป็นเตียงชั้นบนนะคะ
ไปหามามี
มาแล้วก็นอนได้สบายเลยแต่จะดิ้นหน่อยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวตกไปอยู่ที่ยังนอนพื้นตายแน่นอน ไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็นลูก
ไหนบอกอยากนอนเตียงสองชั้นไหนเร็ว
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะตกตรงนี้ก็เป็นลูกนะคะเดี๋ยวลงไปแล้วนะ
ฮะ ต้องช่วยไหมคะ
ค่ะ
อ่า
หนูกลัว
อ่ากอดเลย
กด
อ่า ป่ะ นำเลย
ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำแล้วก็มี ชักโครกตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมือมีสบู่เตรียมให้ทา ให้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 ล้าง ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะคะสำหรับวางสบู่ ตรงนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะสำหรับวางของ อันนี้วิตามินซีนะคะสำหรับกินได้อันอันนี้ก็จะเป็นทีวีอีกห้องหนึ่งก็ ก็มีกระเป๋า มีโต๊ะวางกระเป๋า มีเตียงนอนใหญ่ๆแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีที่ชมวิวออกไปชมได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของอีกคนนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องของอีกคนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะห้องอีกของอีกคนหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางน้ำชานะคะ ตรงนี้ก็สามารถเรียกอีกได้ ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น
ว้าว เป็นกลักให้ด้วยนะ พวกเรารอดตายแล้ว ไหนดูซิให้กาแฟของอะไร โบน มอคค่า
นี่นะคะเป็นสไลเดอร์ค่ะ ดูสิคะ ให้สไลด์ได้ด้วย
อันนั้นของเราลูกไม่ใช่ของที่นี่ ไหนหน้าเราพุ่งมันสิ ไปเริ่มจากทางนู้นพุ่งไปทางนู้นเลย
ค่ะ พุ่งไปทางนู้นเหรอ
ทางนู้นเลย
โอเค นี่ นี่นะคะหยุดนะคะเดี๋ยวดูเขาพัง เหมือน
ไปเลย
พุ่งไปจริงๆเลยเหรอ
ใช่ ไปเลย ไปให้สุดทางเลย
ไม่ได้ ให้ค่อยๆมีมีที่รีดผ้าด้วยแต่ไม่มีเตารีดให้รีดมีแค่โต๊ะ พุ่งไปเลยแล้วพุ่งกลับไปแล้วกัน บิว มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่เร็วก็ได้เพราะว่ากลัวตก มันไม่เร็ว อ้า ไอผักนี่ทุกคน สนุกค่ะ สนุกค่ะ
นี่คืออะไรคะลูก
ตรงนี้ก็เป็นที่ชมวิว ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ ตรงนี้ก็เป็นให้สามารถนั่งกินอาหารแล้วชมวิวได้ค่ะ ตอนนี้ลมเย็นมากเลย แล้วก็เข้าไปก็เจอกับบรรยากาศสดใสแล้วนะวิ่งไปขึ้นเตียงก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
คืออะไร
ช่วยกันจะขึ้นไปตรงเตียงเมื่อกี้บอกอาบาช่วย
เอ๊ะ
อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ช่วยหน่อยค่ะช่วยด้วย help me help me
ดันตุดดันตุด
โอ้
แล้วอะไรนะหนูอยากนอนเตียงสองชั้นคืออะไรลูกอืม
ก็ก็ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็ต้องแบบนี้สิคะเตียงสองชั้น
ก็บันไดมันก็เลื่อนได้นี่นะหนูก็กลัวตก
โอ้ยเวลาน้ำหนักเราลงมันไม่ตกหรอลูก
เอ๊ะ
สนุกไหมคะ
ไม่ตก
ไม่ตก ชอบไหม
อ่ะ แล้วลง
ลองเองได้ไหม
หนูไม่ค่อยจะ
<laughs> ได้ไหมอาจับแบบว่าช่วยจับมืออ่ะลองดูสิ <laughs> หวาดเสียวอะ กี่ละกี่ละกี่ละ เอา ว้าววิวตอนนี้ก็สวยเนี่ย
อะไร อ่าทุกคนไว้ฉันลงก่อน
ว้าว
โอ้ตรงนั้นเป็นภูเขาที่เรานะคะเดินผ่านตรงนี้ก็เป็นเส้นทางจากหมู่บ้านเราไกลมากนะคะ
สวยเนาะ
ตอนเราใกล้มาก
ว้า
ว่าเราไกลมากเลยนะคะทุกคน
ว ไหนคะ
ตรงตรงสุดโน่นไปเลยหนึ่งร้อยเมตรเลยค่ะ
<laughs>
ตรงนั้นเราพอแล้วก็ถึงเราก็ผ่านตรงนี้แล้วก็ เดินมาตรงนี้แล้วก็เข้าสู่โรงแรม Novotel แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์แน่นอนตามมาดูค่ะ นี่ค่ะ สามารถปิดไฟได้ด้วยนะคะ
ไหนคะลูก
เดี๋ยวลองปิดให้ดูทุกคนนะปิดไฟแล้วนะ นี่
เฮ้ย
นี่ นี่แบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แบบ สุดๆเลย หลับตาก่อนนะคะหลับตาทุกคนหลับตา
อืม โอ้โหลม
มาแล้วลูก
มันมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหฮันน่าฮันน่าหนีเขาก่อนลูกฮันน่า
มาละไหน มาด้วยเสียงเลยนะว่าว่ะ อันนี้พายุของจริงนะลูกนี่ไม่ใช่ฝนตกธรรมดา
ฮันน่า ลูกแล้วเรามาอยู่อะไรสูงขนาดนี้โอ้ my god โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาแล้วเริ่มไม่เห็นแล้ว
เก็บลงหมดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ปลิวไปแล้ว
เหรอ
เอาไว้ข้างในก่อน มาแล้วมาแล้ว
หนูเสื้อเตอร์เหรอคะ
มาแล้วลูก
เสื้อเตอร์ด้วยไหม
อืมหมวกด้วย
อันนี้เอาเสื้อเตอร์ไปด้วยค่ะหลอกคิว แม่หมวกอยู่ไหนคะ
เอาเข้าไปแล้วลูก มาแล้วลูก ตึกที่เห็นเมื่อกี้ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับทุกคน โอ้โห โอ้ยมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วของจริงแล้วลูก
มาลูก
โอ้โหเธอ จากเห็นไม่เห็นแล้วตึกอ่ะ
ไหนโอ้โห เมื่อกี้ยังเห็นสปริงฟิลวันนั้นเลยนะ
อ่า โอ้โห ลงเรือแต่ความว่า ฮานะช่วยกันปิดเราลงเราต้องรวมเราต้องรวมพลังกัน เราต้องรวมพลังกัน
อันนี้ปิดอันนี้ปิดระวัง
โอ้โหดูสิ
อันนี้
ดูสิ
โอ้ยเสียงลมวีดเข้ามาเลยอะ
ลม โอ้โห
ตายแล้ว หัวห้องหัวมุม ไม่รอดไหมเนี่ย
พายุของจริง
แล้วโต๊ะกับโต๊ะแล้วแล้วก็อีกค่ะแล้วก็
โอ้ย
นี่พายุของจริงเลยนะป้าป่า
เออ
ไม่ใช่ตกธรรมดา
โอ้โห นี่คือเสียงเตือนอะไรหรือเปล่าเธอ
เสียงลม
ไซเรนฮิลหรือเปล่า เตือน
ป๊าป๊าลองเครื่องลมพายุหนึ่งร้อย
มันมันตึกมันเตือนนะ
ยังไม่มาเลยมาแล้วโอ้โห
รถกู
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย แรงมากเลยนะดูกระจกดิ ร้องไห้ทำไมลูก ไม่มีอะไร ก็ยังอยู่ได้เลย
กับรายการ Go Went Go ของเรากับการท่องเที่ยวในวันพายุเข้า
แล้วแล้วรถแล้วรถเราจอดสูงไม่เป็นไรใช่ไหมรถ
ครับ ไม่ไม่ลูกไม่ ไม่เหลือ
หนูว่ามันมันเป็นสึนามิแล้วแหละ
<laughs>
มีจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าเขารอเล่นจ
โอ้โห
ริงๆค่ะรถเราไม่ไปค่ะ
อื้อหือ
อาปารถดูอาปาขา อาปา
ครับลูก
รถดูอยู่ใช่ไหม
ฮะ
รถรถ
I I hope so แล้วกันนะผมก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้น โอ้โห ลมเร็วมากเลยนะ
ไม่กล้าโดด
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าโดด
กล้าสิไม่มีอะไร
ไม่กลัวบันไดมันขยับ
ไป ไม่ขยับหรอกลูกไป ระวังเชือกระวังเชือกนะนะระวังเชือกเออ
มันแดงหนูกลัว
โดดเลย
โดดได้
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวลูก ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ้า มันบ้า อยากลง
น่ายืนเร็ว
ธัญญาโดดเลย
อยากล ง
ลงทำไมนะต้องโดด
ไม่ กลัว
เอา
กลัวอ้ากลัว
กลัวก็ลงกลัวก็ลงออกมา
เตะมา เตะเข้าประตู เตะจนกว่าจะเข้าเร็ว เตะให้เข้าเลย <laughs> โอ้
อยากว่ายน้ำนะ
ฮะ
เอา
ลองชิมดู ต้องน้ำอะไร
แต่หนูไม่กินผักตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ น้ำเนี่ยไหม น่าเอาน้ำอะไรน้ำส้มหรือน้ำ
น้ำน้ำเย็น
โอเคค่ะ
เอาแมสเอาเปล่า แมสให้ป๊าป๊า เดี๋ยวจะเละ กินอะไรอยู่คะ
เส้นน้อย
อันนี้ผัดซีอิ๊ว
เนี่ยอันเล็กจิ๋วแต่หักไปแล้ว เสียจริง กังหันหมุนตรงนั้น
อืม
ไม่ขึ้นมาเลย
มีแมงกะพรุนด้วยตรงใต้ตรงนี้
น่าเสียดายที่ไม่ได้เอา surfboard มานะเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นมา แมท ให้กระเป๋า
วางไว้ตรงไหนดี อ่าฮะ วางไว้ตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้แล้วกัน
เตอมาเร็ว
โอเค รออามีปั๊มเลยอย่าเพิ่งเอาออกไอ้ค่ะปล่อย
โอ้ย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 
อามีต้องไปเก็บอะไรคะ
เนี่ยขึ้นมาข้างบนนี้คินเตอร์
เอาขึ้นเลยได้ไหมคะ
ฮะ หนูขอดูหนูขอดูอันแรกก่อน โอ้อันปูยังไม่ได้อะ อันนี้ทำใหม่
<laughs>
อันนี้แหละ โอ้โหเพิ่งทำไปเมื่อกี้ ยังไม่ค่อยจะไปดู
ฮะฮะคิดว่ามันเหมือนเราเอาน้ำเข้าช่องแข็งเงี้ยเหรอลูก แล้วมันจะค่อยๆแข็งเหรอ ฮาน่าเอา castle ขึ้น
แค่โซ่นี้เหรอคะ
เย
แค่อันนี้อะลูก
้
นี่ลูก
หนูคิดไอเดียแล้วทำเป็น
เธอลูกชายเธอคืออะไรอ่ะ